ล่าสุดที่รถถังได้ไปออกรายการ The One Podcast รถถังได้ถูกสัมภาษณ์ถามว่า ถ้าให้ต่อสู้กับนาบิลเขาว่ายังไง รถถังตอบกลับอย่างชัดเจนเลยว่า ผมเจอได้หมด ผมสู้ได้หมด ถ้าเป็นการแข่งขันชิงตำแหน่งแชมป์โลกมวยไทยแบนตัมเวทก็ดูน่าสนใจ แต่จะแพ้หรือชนะมันก็อีกเรื่องหนึ่ง ถ้าทุกๆคนเห็นโพสต์ของรถถังในช่วงที่ผ่านๆมานะคะ เหมือนรถถังจะสื่อว่าเขากำลังวางแผนที่จะแขวนนวมแล้ว ในแบบที่รถถังโพสต์มันสื่อประมาณว่าเขาจะชกอีกไม่นาน และแอดคิดว่านี่น่าจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่รถถังยินดีที่จะต่อสู้กับนาบิล เพราะเขาก็ต้องการไฟต์ใหญ่ๆ ไฟต์ที่จะทำให้แฟนๆเนี่ยจดจำเขาไปตลอด การได้ต่อสู้กับนาบิลนะคะ จะเป็นอีกการต่อสู้ที่ใหญ่มากๆ แบบมากๆสำหรับรถถัง คือมันก็มีไฟต์ที่รถถังมองว่าเป็นไฟต์ที่ใหญ่มากๆสำหรับเขานะคะ อย่างเช่นการได้เจอกับแฮกเกอร์ตี้ครั้งที่สาม การได้เจอกับซูเปอร์เล็กครั้งที่สอง หรืออีกคนหนึ่งก็คือการได้แก้มือกับเทนชินค่ะ รถถังคงอยากจะสร้างชื่อเสียง อยากจะมีไฟต์ใหญ่มากๆ อยากจะกอบโกยเงินให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ ก่อนที่เขาจะแขวนนวมจริงๆ และหลายคนอาจคิดว่ารถถังคงเป็นคู่ต่อสู้ที่ง่ายสำหรับนาบิลใช่ไหมคะ แต่บอกเลยนะคะว่าไม่ง่ายแน่นอนค่ะ เพราะว่าความสูงที่ต่างกันการต่อสู้กับคนที่ตัวเล็กมากขนาดนั้นเนี่ยมันยากนะคะ ทุกคนบอกไว้เลย และอีกอย่างนะคะ รถถังเนี่ยมีคางที่แข็งแรงมากๆ ทุกๆคนเนี่ยคงได้เห็นแล้ว จากที่ทาเครุต่อยรถถังหน้าบูบี้ขนาดนั้นเนี่ยแต่ไม่สะทกสะท้านอะไรเลย บอกเลยว่าสไตล์การต่อสู้ของทั้งคู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์การต่อสู้ของรถถัง หรือว่าสไตล์การต่อสู้ของนาบิล จะทำให้ต่างฝ่ายต่างเนี่ยได้มีอะไรที่ท้าทายแน่นอนค่ะ สไตล์ของรถถังเนี่ยก็คือเป็นสไตล์ที่บู๊ดุดันใช่ไหมคะ และไฟต์สุดท้ายที่นาบิลแพ้เนี่ยมันคือสไตล์คล้ายๆกันเลยที่ซุปเปอร์เล็กใช้กับนาบิล นาบิลเนี่ยแพ้มวยเดินหน้าบทขยี้แบบรถถัง และอีกอย่างที่จะเป็นอุปสรรคของนาบิลคือการต่อยโดนเป้าอย่างแม่นยำค่ะ เพราะว่ารถถังตัวเล็กกว่ามากทุกคนนึกภาพออกไหมคะว่าเวลาจะเคลี้ยงหมัดออกไปเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะคะ ถ้าการต่อสู้ครั้งนี้ได้เกิดขึ้นนะคะ รถถังเนี่ยจะต้องต่อสู้ในระยะประชิดแน่นอนค่ะ และมันจะเป็นอุปสรรคสำหรับนาบิล เพราะว่านาบิลเนี่ยมีแขนขาที่ยาวและมันยากที่จะต่อสู้ในระยะประชิดค่ะ โดยเฉพาะกับคนที่ตัวเล็กมากๆ แบบรถถัง มันก็ไม่ใช่งานง่ายสำหรับรถถังเหมือนกันค่ะ การที่จะเข้าถึงตัวนาบิลเนี่ยมันยากมากๆ หรือแม้แต่ที่จะต่อยไปบนบริเวณใบหน้าของนาบิล แต่ทุกคนจำได้ใช่ไหมคะว่าครั้งแรกที่นาบิลแพ้ให้ซูเปอร์เล็กเนี่ย เพราะว่าซูเปอร์เล็กตัดลำตัว และรถถังตัดลำตัวเก่งมากๆ ต่อให้นาบิลจะมีอุปสรรคในการต่อยนะคะ แต่บอกเลยว่าเข่าพิฆาตของนาบิลกับลูกเตะก้านคอของนาบิลเนี่ยก็น่ากลัวไม่แพ้กันเลยค่ะ ความเห็นส่วนตัวของแอดเลยนะคะ ก็ยังมองไปว่าถ้าคู่นี้ได้เจอกันเนี่ยนาบิลเนี่ยมีแต้มต่อเหลื่อมๆนิดนึง แต่คู่นี้ใครพลาดคนนั้นโดนค่ะ มันสามารถออกได้ทั้งสองทาง ถ้านาบิลพลาดก่อนนาบิลก็อาจจะโดน แต่ถ้ารถถังพลาดก่อนรถถังก็อาจจะโดน นี่แหละค่ะเสน่ห์ของกีฬาการต่อสู้ คือเก่งทั้งคู่ค่ะ เก่งใหญ่เก่งเล็ก แต่การพลาดแค่ครั้งเดียวการต่อสู้อาจจะจบลงได้เลยค่ะ จุดแข็งของรถถังในการต่อสู้ครั้งนี้คือคางของเขา และจุดแข็งของนาบิลคือไฟ ไอ คิว ของเขาค่ะ เพราะเขาสามารถผสมผสานการออกอาวุธได้ดีมากๆ อ้อ และอีกสาเหตุหนึ่งที่แอดมองว่านาบิลมีโอกาสชนะมากกว่า เพราะว่านาบิลเนี่ยเพิ่งจะเริ่มไล่ล่าความฝันของเขาค่ะ นี่เพิ่งจะเป็นการเริ่มต้นของเขาในขณะที่รถถังเนี่ยเริ่มพูดถึงการแขวนนวม ในกีฬาการต่อสู้นะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่นักสู้เริ่มพูดถึงการแขวนนวมเนี่ย บอกเลยว่ามันเหมือนพวกเขาจะต่อสู้ไม่ได้เต็มร้อยแล้ว และก็เห็นได้จากทาเครุค่ะ ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ตามนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่นักมวยเนี่ยเริ่มพูดถึงการแขวนนวมนะคะทุกคน การที่จะเลิกต่อยเนี่ยนะ นั่นเป็นสัญญาณบ่งบอกว่ามันยากที่จะเต็มที่แล้ว โหทุกคนถ้าคู่นี้ได้จัดกันจริงๆนะคะ บอกเลยว่าตั๋วเนี่ยไม่เหลือสักใบแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะจัดในไทยหรือว่าต่างประเทศ เพราะทั้งคู่เนี่ยก็เป็นที่รู้จักและโด่งดังมากๆ มีฐานแฟนคลับที่เยอะมากๆ เป็นซุปเปอร์สตาร์ทั้งคู่ แล้วจะมีใครบ้างล่ะคะที่ไม่อยากดูการต่อสู้แบบนี้สดๆ และการจัดประกบคู่ต่อสู้แบบนี้นี่แหละค่ะที่ทำให้ทุกคนเนี่ยหันมาสนใจมากขึ้น มันสามารถดึงดูดความสนใจจากแฟนๆได้ แค่นั้นไม่พอนะคะ ยังสามารถทำให้นักมวยเนี่ยสร้างรายได้ได้มหาศาลด้วย ถ้าโปรโมเตอร์อยากให้วงการมวยไทยใหญ่เหมือนมวยสากลนะคะ ต้องจัดคู่มวยที่สามารถดึงดูดเรียกร้องความสนใจจากคนที่ไม่แม้แต่คิดที่จะดูมวยได้ และการต่อสู้ระหว่างคู่นี้นะคะ ควรจัดในช่วงเวลาที่พวกเขาเนี่ยยังได้รับความสนใจจากแฟนมวยอยู่ และโดยเฉพาะตอนนี้นะคะ ทั้งคู่เนี่ยสะสมสถิติชนะมาที่ดีเชียวค่ะ รถถังเนี่ยแพ้เพียงแค่สองไฟต์ตั้งแต่ต่อสู้ในวันมาค่ะ ส่วนนาบิลนะคะ แพ้เพียงแค่ไฟต์เดียวค่ะ และที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมคะ ทั้งคู่แพ้ให้คู่ต่อสู้คนคนเดียวกันค่ะ นั่นคือซูเปอร์เล็ก แต่นาบิลเนี่ยนะคะ มีโอกาสได้แก้มือและสามารถเอาชนะซูเปอร์เล็กมาแล้ว และนี่แหละค่ะ ก็พิสูจน์ว่านาบิลก็คือเป็นคนที่เก่งมากๆ มันจะทำให้การต่อสู้เนี่ยยิ่งดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นไปอีก และถ้าทางวันคิดจะประกบคู่นี้เมื่อไหร่นะคะ อยากให้จัดขึ้นในประเทศไทยมากๆเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าถ้าได้จัดขึ้นในประเทศไทยนะ แฟนมวยทุกๆคนเนี่ยพร้อมที่จะซื้อตั๋ว ไปดูในสนามพร้อมๆกันเลยค่ะ คู่นี้เป็นอีกคู่ที่น่าสนใจมากๆ เพราะเราก็รู้ว่ารถถังเนี่ยเก่งมากขนาดไหน และเราก็รู้ว่านาบิลเนี่ยเก่งมากขึ้นขนาดไหน อยากเห็นจริงๆค่ะว่าต่างคนจะแก้เกมยังไง และก็หวังจริงๆนะคะว่าทางวันเนี่ยจะประกบคู่นี้มาให้แฟนมวยได้ชม นี่จะเป็นอีกการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมมากๆ จะได้รับความสนใจจากแฟนมวยทั่วโลกแน่นอนค่ะ ทุกๆคนคิดว่าถ้าคู่นี้เจอกันเนี่ยใครจะชนะ คอมเมนต์มาคุยกันค่ะ